มาสีดำมาได้ไง เอานะฮะจากสถานการณ์นะครับการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับส่งผลกระทบเป็นวงกว้างไม่เว้นแต่ละ เรียกว่าไม่เว้นแต่ละวงการเลยนะฮะทำเอาละครเรื่องนี้กระเช้าสีดานะครับที่กำลัง on air อยู่ที่มีเรตติ้งที่ผมบอกไปบอกสูงมากในเวลานี้ ประกาศหยุดออกอากาศเป็นการชั่วคราวนะฮะเนื่องจากละครไม่ สามารถถ่ายทำต่อได้ ก็ทำเอาแฟนละครนี่ไม่ปลื้มนะครับพร้อมทั้งยังบ่นกันเป็นแถวเลย เพราะเขาบอกโอ้โหกำลังมันเลยนะฮะบางคนถึงกับบ่นว่าแล้วสัปดาห์ต่อไปจะดูอะไรล่ะนะครับงานนี้นักแสดงอย่างคุณนุ่น วรนุชนะครับปีเตอร์ ครอปเองก็ได้ออกมาโพสต์บอกอยากให้แฟนๆเนี่ยอดใจรอกันหน่อย เช่นเดียวกันกับน้องกรีน อัษฎาพรนะครับที่ได้เผยกับทางทีมข่าวของเรา บอกว่ายังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะได้กลับมาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่
ว่า คือตอนนี้เหลือ
แต่ก็อยากให้อดใจรอกันนิดนึง
ที่ต้องถ่ายทำ
เชื่อว่าแฟนๆคงเข้าใจครับ
ที่ เรายังถ่ายไม่หมดอยู่อะค่ะแล้วมันดันบังเอิญแบบติดช่วงโควิดพอดี ที่แบบเหมือนไม่ให้ออกมีการรวมกลุ่มกันหรือเกินจำนวนคนที่ทางแบบมาตรการของรัฐบาลกำหนดเนี่ยก็เลยทำให้เราออกกองถ่ายไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีกำหนดว่าจะถ่ายอะไรยังไงเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
ยังไม่ทราบอะไรเลยค่ะอันนี้ไม่ทราบจริงๆเพราะไม่ต้องเสียดายอยากให้ทุกคนแบบอดใจรอหน่อยอะค่ะเพราะว่ามันยังเหลืออีกตั้งครึ่งนึงที่แบบ
อืม
คิดว่ามันดีซะด้วยอะมันแบบให้คนที่แบบว่ายังไม่มีโอกาสได้ดูได้กลับมาย้อนดูดูรีรัน หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือได้แบบได้ดูแบบในแอปต่างๆที่มันมีย้อนของละครดูได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจมากที่แบบทุกคนเหมือนแบบสนใจละครเรามากๆคือพอเราเป็นคนทำงานอะเราหายเหนื่อยแบบมากๆมากๆมากๆเลยค่ะคือทีมงานแล้วก็แบบคือไม่คิดว่าผลตอบรับมันจะดีขนาดนี้จริงๆอ่ะก็ดีใจขอบคุณทุกคนมากอยากให้ทุกคนแบบ ยังรักกระเช้าสีดาต่อไปแล้วก็รออีกนิดนึงนะคะเพราะด้วยสถานการณ์โควิดยิ่งเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแหละมันเลยทำให้แบบ เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้ละครไหลรันไปเรื่อยๆออกอากาศค่ะเราก็จะไม่มีส่วนที่เหลือที่มันเป็น จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องอีกอย่างเงี้ยเอามาใส่เพราะว่าถ่ายไม่ทันจริงๆนะคะ
อืม กลับมาแน่นอน
ใช่กลับมาแน่นอนค่ะกลับมาแน่นอนค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่กรีนค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บทสรุปของการหยุดออกอากาศชั่วคราวในครั้งนี้ก็มีละครเรื่องนางฟ้าลำแคนมาเสียบแทนนำแสดงโดยทอยปฐมพงษ์และไข่มุกรุ่งรัตน์แต่จะทดแทนอารมณ์คนดูได้มากน้อยขนาดไหนก็ต้องรอให้ผู้ชมเป็นคนตัดสินค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ